สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Nano Service อีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีความรู้ดีๆมาฝากเยอะแยะเลยค่ะ หลังจากที่เราได้ปล่อยคลิปตัวแนะนำซีรีส์รุ่น GT ไปแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาสาธิตวิธีการต่ออย่างละเอียด แล้วก็มีแนะนำเพิ่มเติมด้วยค่ะ ค่ะ ตัวซีรีส์ GT เนี่ยจะมี 2 แบบก็คือมีแบบสวิตช์ frameless ที่เป็นไร้ขอบ แล้วก็มีแบบหน้ากากค่ะ ซึ่งตัวสวิตช์ของ frameless เนี่ยจะเป็นสวิตช์แบบสำเร็จรูปมีหน้ากากมาให้พร้อม ตัวสวิตช์จะเป็นสวิตช์2ทาง ซึ่งเราสามารถต่อแบบทางเดียวได้ค่ะ มากันที่ตัว frameless ก่อนนะคะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าตัว frameless เนี่ยเราจะต่อเข้าสายกันยังไง เพราะว่าหันหลังมาปุ๊บเนี่ยมีรูเต็มไปหมดเลย วันนี้นะคะเราจะมาสาธิตการเข้าสายอย่างละเอียดค่ะ ซึ่งตัวสวิตช์ของตัว frameless เนี่ยจะเป็นสวิตช์2ทาง ซึ่งเราสามารถต่อแบบทางเดียวได้ การเข้าสายเนี่ยจะเป็นแบบขันสกรูค่ะ กระแสไฟที่รองรับได้สูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ 10 แอมป์ค่ะ อุปกรณ์ที่เราเตรียมมาสาธิตวิธีการต่อในวันนี้เนี่ยก็จะมีแบบจำลองผนัง มีบล็อกฝัง แล้วโหลดของเราเนี่ยจะใช้เป็นหลอด bulb ของนาโนค่ะ ส่วนตัวบล็อกฝังที่เราเตรียมมาเพื่อสาธิตกับตัว frameless เนี่ยจะเป็นบล็อกฝังแบบ 3x3 หรือที่เราเรียกกันว่า 86 ซึ่งข้อดีของตัวบล็อกฝังตัวนี้เนี่ยเราสามารถสลับใส่ได้ทั้งด้านข้างแล้วก็ด้านบนแล้วก็ด้านล่างค่ะ กลับมาที่ตัว frameless นะคะ ตัวนี้เนี่ยด้านหลังของมันแผ่นเพจของมันเนี่ยจะเป็นแบบโลหะ ซึ่งมีความทนทานแล้วก็ไม่หักไม่งอ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวสวิตช์2ทาง ซึ่งมันสามารถต่อแบบทางเดียวได้ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาสาธิตวิธีการต่อแบบ1ทางให้ ทุกคนอาจจะสงสัยกันนะคะ ว่าตัวเลขด้านหลังของสวิตช์เนี่ยมันคืออะไร วันนี้เราจะมาสาธิตให้ดู โดยเราจะต่อเข้าสายไฟที่แก๊ง1ค่ะ โดยตัวไฟเข้าเนี่ยจะเข้าที่ L1 ค่ะ ซึ่งถ้าเราอยากจะให้เปิดสวิตช์จากทางด้านล่าง เราจะต่อสายไฟออกที่ L11 ค่ะ ต่อไปจะเป็นการต่อสวิตช์1ทาง โดยที่เราจะเปิดไฟจากทางด้านล่างค่ะ เริ่มจากการแกะสวิตช์เพื่อไปทำการติดตั้งนะคะ เราจะแกะจากทางตรงกลางแล้วค่อยเลื่อนไปทางนี้ค่ะ ซึ่งสาเหตุที่เราต้องแกะสวิตช์เนี่ยเพราะว่าสกรูเนี่ยอยู่ทางด้านใน เราต้องขันสกรูเข้ากับบล็อกฝังค่ะเลยต้องแกะออก ต่อไปจะเป็นการต่อสวิตช์1ทาง โดยที่เราจะเปิดไฟจากทางด้านล่างค่ะ ตอนนี้เราจะสาธิตการต่อที่แก๊ง1ค่ะ อันนี้จะเป็นการเข้าสายไฟขาเข้าค่ะ ต่อมาจะเป็นไฟขาออกไปโหลดค่ะ ประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาลองเปิดดูกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่เปิดข้างล่างนะคะ เรียบร้อยค่ะ ต่อมาเราจะเปลี่ยนมาเป็นการเปิดสวิตช์จากทางด้านบนนะคะ โดยการย้ายสายลายที่จ่ายไปโหลดจาก L11 มาเป็น L12 นะคะ ต่อมาเราจะมาสาธิตวิธีการต่อสวิตช์2ทางนะคะ โดยสวิตช์2ตัวจะควบคุมไฟ1หลอด โดยตัวอย่างที่เรานำมาเนี่ยจะเป็นตัว frameless 1แก๊งค่ะ อันดับแรกเราจะนำสายไฟที่มาจากตู้คอน sumer เนี่ยเข้าที่ขั้ว L ของสวิตช์ตัวที่1ค่ะ ต่อมาเราจะทำการเชื่อมสวิตช์ตัวที่1และตัวที่2ที่ขั้ว L1 ของสวิตช์ตัวที่1และขั้ว L1 ของสวิตช์ตัวที่2ค่ะ ต่อมาเราก็จะเชื่อมสวิตช์2ตัวนี้ด้วย ขั้ว L2 จากสวิตช์ตัวที่1ไปยังขั้ว L2 ของสวิตช์ตัวที่2ค่ะ ต่อมาเราจะต่อไปยังโหลดด้วยขั้ว L ของสวิตช์ตัวที่2ค่ะ วิธีการต่อสวิตช์2ทางก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดเนี่ยอยากเปลี่ยนจากสวิตช์แก๊ง1เป็นสวิตช์2แก๊ง3แก๊งหรือว่า4แก๊งวิธีการต่อก็จะเหมือนเดิมโดยการต่อไฟเข้าจากตู้คอน sumer เข้ามาที่ช่อง L ของสวิตช์ตัวที่1แล้วเราจะทำการเชื่อมสวิตช์2ตัวนี้ด้วยตัวขั้ว L1 จากสวิตช์ตัวที่1ไปยังขั้ว L11 ของสวิตช์ตัวที่2ค่ะส่วนขั้วที่2เนี่ยขั้ว L2 เราก็จะเชื่อมจากขั้ว L2 ของสวิตช์ตัวที่1ไปยังขั้ว L12 ของสวิตช์ตัวที่2ค่ะโดยโหลดเนี่ยเราก็จะต่อจากขั้ว L1 ของสวิตช์ตัวที่2ไปยังอุปกรณ์ไฟฟ้าค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการสาธิตวิธีการต่อการเข้าสายของสวิตช์นะคะ รุ่น GT ซึ่งจะมีแบบ frameless แล้วก็มีหน้ากากด้วย หากท่านใดมีข้อสงสัยสามารถคอมเมนต์มาได้ด้านล่างเลยค่ะ หรือว่าจะ add ไลน์เป็น Nano Service ก็ได้นะคะ ทางเราเนี่ยจะมีวิศวกรคอยตอบอยู่ค่ะ ขอบคุณค่ะ